เอฟเฟกที่สามารถปรับ แสงและปรับ contrast ได้อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือ Soft Contrast ตัวนี้นะครับก็ สามารถปรับ แสงนะครับ ปรับความนุ่มนวลของภาพได้อย่างนี้นะครับ ก็ มี option ให้เลือก ที่เขาเป็น ปรับไว้แล้วก็จะมีอยู่ประมาณ 3 อัน Heavy Contrast อันนี้มันจะเป็นแสงจ้านะครับ แล้วก็ หน้าคนก็จะ มี contrast มากนะครับ Warm นะครับจะเป็นตรงนี้นะครับ หรือใครไม่ชอบก็ลองปรับเองดูนะครับ ลองปรับ นี่เองกูก็ได้นะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่นะครับ contrast นะนี่ก็จะเปลี่ยนสีใช่ไหมครับตรงนี้ อันนี้ก็ ลองเล่นดูนะครับ ก็ นำไปใช้ได้ตามความพอใจ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ